บอกนะครับลุงน้อย ลุงถ้าหลวงพ่อหลวงพ่อบอกว่า ถ้าลุงน้อยขึ้นมาก่อน มาบอกก่อนว่า บัตรบ่มี แล้วก็โทรศัพท์แลกกับเมฆบ่มี เงินหรือว่าอะหยังอี้แลกเข้ามาแล้วร้านยาปิดหลวงพ่อฮึอภัย แต่ลุงน้อยบ่ขึ้นมาบอกเลย คือไปไปบ้านอย่างเดียวบ่ฟะบ่บอกบ่โทรมา แล้วก็อันนั้นคือบ่ฮื้อความเคารพหลวงพ่อบ่ฮื้อความรักบ่ฮื้อความ <coughs> โอ้ย
เอาให้สุดเอาให้สุดเอาให้สุด
บ่ฮื้อความรัก ความเคารพ
อืม
และความเชื่อถือ คนผิดสัจจะ คนบ่มีสัจจะ
อะไรต่อ
หมดแล้ว
อ๋อแค่เนี้ย
ครับ